สบายดีบรรดาท่านทุกคน มื้อนี้จะมาบอกวิธี export รูปเนาะ หลังจากที่เราแต่งรูปแล้วบางครั้งเรายังงงๆเนาะกับการ export สำหรับมือใหม่ ในการ export เราก็ง่ายๆเลยเนาะ หลังจากที่เราแต่งรูปแล้วเรามาที่ File มาที่ Export เนาะ เขียนภาษาอังกฤษสำหรับ Adobe จะบ่มีภาษาไทยเนาะ กดที่ Export หรือ Ctrl Shift E ในหน้าต่างนี้ก็จะมี Export Location ในการเลือก Location เรามากดที่ Choose เนาะ เลือกพื้นที่เราอยาก Export สำหรับข้อยจะวางบ่อนนี้เนาะ มันเลือกให้แล้ว สำหรับตอนนี้ข้อยจะ Export เป็นแบบฉบับปกติ ฉบับปกติก็คือจะบ่ติ๊ก Limit เนาะ ข้อยติ๊ก Limit เนาะ ที่ File Setting ไปติ๊ก Limit ก็คือขนาดพื้นที่ของต่อรูปบ่เกิน 799 และนี่ข้อยก็จะติ๊กออกนะ Resize นี่คือการที่ติ๊ก Resize นี่ก็เพื่ออยากได้ขนาดที่ต้องการ ข้อยเลือกเป็น 2 พิกเซลนะ 2,000 พิกเซลนี่ก็คือเพื่ออยากได้ขนาดน้อยให้ลงในโซเชียลนะ เราบ่จำเป็นที่เอาขนาดใหญ่หลวงหลายเนาะ โดยส่วนใหญ่ช่างภาพหลายๆคนนี่เขาเจ้าก็จะเลือกเนาะ เลือกอยู่ที่ 2048 เนาะ ประมาณ 2048 พิกเซล แต่ข้อยจะเลือกเป็น 2000 หรือ 2048 ก็ได้เช่นกันเนาะ สำหรับนี่ข้อย Export แล้วเนาะ เราเลือกเป็น long เนาะ สำหรับที่ว่าเราอยากเลือกขนาด เอาเลือกเป็น long หรือเลือกเป็น short ก็ได้เนาะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเลือกเป็น long ข้อยจะติ๊กออกนะ เพราะว่าข้อยจะได้ขนาดสูงสุดของไฟล์ต่อรูป สำหรับนี้แล้วแต่เนาะ จะลบออกว่า Metadata นะ นี่คือการลบ info ข้อมูลต่างๆของในรูป remove person info นะ ส่วนตัวนี้ remove location info ก็คือลบข้อมูลของพื้นที่ที่เราถ่ายรูปนะ พื้นที่ก็หมายถึง GPS นั่นแหละ GPS ที่เราถ่ายเนาะ ก็แล้วแต่กล้องที่มันรองรับ หลังจากนั้นเราก็กด export ก็ประมาณนี้สำหรับการ export รูปใน Adobe Lightroom เนาะ Lightroom Classic เด้อ บ่แม่น Lightroom ธรรมดา ใน Lightroom Classic ของปี 2023 ก็บ่ต่างหยัง ก็เหมือนเดิม ตอนนี้คลิปนี้เฮ็ดมาเพื่อสำหรับมือใหม่หยังหั้นนะ แต่ว่าเรื่องแต่งรูปเอาไว้คลิปหน้าเด้อ.